Three, go.
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง I'm singing right I'm pick up the oranges. <laughs> ตอนนี้นะคะมาเก็บส้มถึงหน้าฤดูเก็บส้มแล้วนะคะนี่มาเก็บส้มกันนะคะ นี่ชิวเห็นไหมมันสับ
บ้านสวนนะคะ แล้วเราไม่ต้องซื้อนะ เป็นบ้านเราซื้อกิโลเท่าไหร่เนี่ย เก็บกินไม่มีสารพิษก็คือปริ่มด้วยนะคะ I gotta go. That's safe? Yeah, I think so. Yeah, get some of that right in the sun. Get good sunlight. I could do it. I can do it. I'm a monkey. Little monkey girl. นี่นะคะไม่มีสารพิษปลอดภัยกับสุขภาพนะคะเลิศเนาะนี่นะดูดิเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะสบายดีกันไหมมีสบายดีนะคะมาพักผ่อนLA เนาะปิ่นนะเนี่ยอากาศก็สดชื่นอ้าว shit oh shit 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 นี่ค่ะมีภูเขามีอะไรอย่างงี้ You know what?
All right, I'm going to go long.
Okay, go along.
People can see. So many oranges, tangerines. All right, honey, say goodbye.
Alright ไปแล้วนะคะ แล้วขอให้ทุกคนมีวันที่สดใส แล้วก็ อย่าลืมหาอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่น น้ำส้มหรือว่าผลไม้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ลาไปแล้วค่ะจาก LA นะคะ บ๊ายบาย
Bye.
เมื่อกี้ว่าจะหยุดถ่ายแล้วแต่คงต้องขึ้นมานะคะ เพราะว่า ปริ่มจริง ๆ นะวันนี้เป็นบ้านเลยนะเห็นไหม Honey, can you take a photo at the same time? Like, yeah.
Uh-huh.
You see that?
Uh-huh.
I'm gonna go and sit in here.
All right. You be careful. Is it sturdy? Not fall?
No.
Okay. So many oranges up there.
I know.
And they're tasty.
เก็บส้มกันนะคะ เมื่อกี้ว่าจะหยุดถ่ายแล้วแต่อยากถ่ายให้เห็นอีกมุมหนึ่งของเนนะคะ การใช้ชีวิตแบบอเมริกานะคะ จริงๆเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ ไม่ได้เป็นดาราไม่ได้แบบว่ารวยเป็นพันล้านจะอยู่แบบว่าเบเวอรี่ฮิลล์นะคะ ใช้ชีวิตเลิศหรูนะคะ basic ทั่วไปธรรมดามาก Eventually, this tree not gonna give fruit no more.
Why you say that?
Because I noticed that.
Really? I think as long as it's living, it gives fruit, but maybe, I don't know.
Really?
Yeah.
It's not always that way.
I don't know. I have to ask Karen.
เก็บส้มเวอร์ โอเคนะคะ Honey pick โอ้ส้มหล่น <laughs> bye bye ค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ กับอีกมุมหนึ่งของนี้นะคะ ใส่ชุดนอนเลยวันนี้ เป๊ะๆนะคะ bye bye Video, right?
Mm-hmm.
Alright, I'm gonna throw some move.
All right.
Watch out, here we go. Wow!
Mm.
Awesome.
Awesome sauce.
Why, what's wrong with that other doctor?
So many oranges.
I know.
That sucks.
That's the way to do it.
Yeah.
Then she has to go full time.
Okay, I'm going to say goodbye.
Bye, honey.